I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
สวัสดีค่ะ ลุ้นทุกวินาทีเลยทีเดียว ประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ สัญญา BLACKPINK หมดอายุแล้วล่ะค่ะ สำหรับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นวันครบรอบ เจ็ด ปีของสมาชิกวง BLACKPINK ค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ ก็เป็นวันที่ BLACKPINK ได้หมดสัญญากับต้นสังกัด YG Entertainment อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ และในเวลานี้ค่ะ แฟนคลับทั่วโลกต่างพากันจับตาเกี่ยวกับการต่อสัญญา แต่ตอนนี้ค่ะยังตกลงกันไม่ได้ ในขณะที่ลิซ่าสมาชิกชาวไทยมีแนวโน้มที่จะแยกไปอยู่คนเดียว ส่วน YG ก็ยังคงสงวนท่าที โดยกล่าวว่าเรายังคงผลักดันการต่อสัญญาอยู่ค่ะ